ไอ้เฟรมไอ้เฟรมไอ้เฟรม
อะไรไอ้เหี้ย
มึงมึงให้แม่มึงเปิดดิ
แหมมาเปิดกล่องเลยเนาะเฟรม รู้มาเปิดแพ็คก่อนแป๊บนึงเนี่ย สองสามกด
เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
เอ่อเวงชายครับดูด้านหลังของพี่นะครับเนี่ยอยู่ด้านหลังของพี่เอง
อืม
เฮ้ย
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาทั้งหมดนี้ครับสี่พันหนึ่งร้อย
สามร้อย
สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยครับผมเนี่ยถูกๆเย็ดอ่ะ
อือหือ ดูดีมีออร่า หน้าไม่มอง
เย็ดอ่ะ ไอ้มาร์คขี้เหี้ยมาร์คแพ้อ่ะจริงๆนะครับนะจริงๆผมมีคลิปอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเพลงสร้างบรรยากาศความโหดเลยดีกว่านะครับผมนะ
จะโชว์อะไรจะโชว์อะไร
ไป เดี๋ยวไป ใบแรก ยังไม่เปิดครับผมนะเราเปิดแบบของล่อของล่อ
เดี๋ยว ของพ่อซื้อให้สับ ไปแล้วยังไม่เปิดครับผม
ไอ้สัตว์เอ้ยเปิดของล่อไอ้สัตว์เข้าใจว่าของล่อของล่อเปิดล่อไปก่อนนะครับนะไป เอาเลยครับนะ
ใบแรก ยังไม่เปิดครับผม
ไปใบแรกไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ของกากโอ้โหพันหนึ่งไอ้เหี้ยเอามาได้ไงโอ้โหไอ้สัตว์ใบสุดเนี่ยเดี๋ยวรอดูใบสุดท้ายครับใบสุดท้ายมันจะได้ของของดีไว้ไอ้สัตว์ จัดไปใบสุดท้าย
เงียบกริบ
ของไก่ครับไก่กาปลากระป๋องนะครับนะ มา เอาเลยครับคุณผู้ชมครับผมนะครับใบนี้นะครับใบนี้บอกเลยนะครับใบนี้นะครับนะ เออ
ไม่ต้องมาเลยใช่ไหม
มันต้องมาแล้วเว้ย เฮ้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 ไปแล้วคุณผู้ชมนะครับสำหรับใบแรก
เปิดเพลง
ที่อะไรของมึง
วอลเบสนะครับเนี่ยวอลเบสวอลเบสวอลเบสเนี่ย
เวอร์เบสเนี่ย
วอลเบส
เออเบอร์เบสพี่
วอลเบส
วอร์เบสวอร์เบสคุยอะไรของมึง
วอลเบสวอลเบสวอลเบสไม่โบริเจนไม่เอาไอ้สัตว์แม่งไม่ได้หรอกคุณผู้ชมเชื่อผมดิของจริงมาเว้ย โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยแปด เอ็ม เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ขี้หี
ของฟรีเขาฟรีได้แปดเองก็ดีเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหของอะไร โอ้โหขัดจังหวะอีกแล้วว่าโอ้ย เหี้ยไปเปิดอีกกล่องหนึ่งนี่ครับผม มาแล้ว โอ้โห หก เอ็ม ไอ้สัตว์เอ้ยแบบ
ไอ้เฟรมไอ้เฟรมไอ้เฟรม
อะไรไอ้เหี้ย
มึงมึงให้แม่มึงเปิดดิ
แหมมาเปิดกล่องเลยเนาะเฟรม รู้มาเปิดแพ็คก่อนแป๊บนึงเนี่ยมากดให้หน่อยแป๊บเดียวเร็ว เนี่ยเร็วของของมากดให้หน่อยเนี่ยแป๊บเดียวสองใบเร็ว มา เดี๋ยวจ้างก็ได้มา มา เปิดกล้องให้เปิดเกิดให้หนูหน่อย เนี่ยเอาเมาส์ชี้ตรงเนี้ยกดหนึ่งทีเท่านั้น มา มา หนึ่งสองสามกด โอ้โหแปด เอ็ม อีก ไปเลยนอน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 เลยแปด เอ็ม อะ ปอไอ้หลัดเอ้ยแปด เอ็ม ขี้ อื้อหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินอ่ะอ่ะอ่ะไปอีกรอบหนึ่งนี่ครับผมอีกรอบอีกรอบหนึ่งครับ ว้า มา
ไอ้เฟรมมีคน donate ให้มึงหนึ่งพันอ่ะไม่เห็นเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย อะใครโดนเนี่ย หนึ่งพันไม่เห็นเหรอ
ตูดแม่มึงอ่ะ
คือไอ้หลัดเอาเดี๋ยว ไหนวะ โอ้โห
พอต่อ
ฟ้า โอ้ สุดยอดคุณผู้ชม โคตรสวยงามครับผมมาอีกแล้วครับหนึ่งพันบาทนะครับจากน้องณัฐวุฒินะครับนะเอ้ยไม่ใช่อะไรวะนัทอะไรนะ
แจก แจกพี่บอกแจกไม่ใช่เหรอ
นัทณัฐกัน
แจกเลยแจกเลยคุย
อะไรวะ
การทวุฒิพี่
บอกเนี่ยแจกจบแล้ว
เฮียแม่งของจริงว่ะมาอีกแล้ว
พี่แจกหนึ่งร้อยคนละหนึ่งร้อยพี่ผมสองคนคนละหนึ่งร้อย
มาอีกแล้ว อ่ะ อันนี้นะครับนะ
เอาไอ้บอกอ่ะแล้วเว้ยไม่ให้เลย
เฮ้ย
หนึ่งพันบาทนะครับก็ขอบคุณจากน้องอ่าอะไรน้องวุฒิครับน้องวุฒิ
ให้จริงเหรอพี่ อ่าไม่สนใจ
กันทูต
นะครับนะ น้องวุฒิน้องวุฒิ มากสำหรับน้องณัฐวุฒิใจแก้วนะครับเอ้ยใจแป่งนะใจแป่งนะครับขอบคุณจริงนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับการ donate wallet นะครับผมแม่เต้นแล้ว
รออะไรฮะ
เต้นสิครับ
แม่เต้นแล้วแม่เต้นแล้วแม่กูตบมึงเลยกัน
อะไรครับผมสำหรับไลน์นี้ก็ขอปิดเพียงเท่านี้นะครับผม
โอ้ย โย่
ปิดครับปิดออกออกครับผมเดี๋ยวมาดูกัน
ออกมาแล้วครับออกแล้วครับ
พี่พี่เขาไม่ดูพี่เขาพี่เขาไม่ดู
โอ้ย
เต้นตลอดเวลาไม่เหนื่อยเลย
ว่าแม่ไม่เต้นนะคุณผู้ชมเสียใจเสียใจหนัก
ไม่เต้นแม่ไม่ตบมึงก็ดีแล้วเฮีย
แม่ไม่เต้นด้วย แล้วก็สงสัยแม่คงเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณมากเลยครับสำหรับน้องณัฐวุฒิใจแป่งนะครับนะการ donate wallet นะครับนะโอเคงั้นเราพอแล้วนะครับ